เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพุทธวัดภูสิงห์นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ตั้งชื่อตาม ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ ครับผม
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly.
I just want to say that.
Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You Fall into my love. Let me if you want tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Let's Go Channel ของผมด้วยครับ มื้อนี้ผมก็มาฮอดอ่าวัด วัดพุทธพุทธบาทภูสิงห์ อยู่สหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับ อ่าเป็นวัดโตวัดจะอยู่ท้องท้องผู้นะครับ อยู่ท้องผู้ ต้องย่างขึ้นบันไดนี่หกร้อยหกร้อยกว่าขั้นนะครับหกร้อยกว่าขั้นครับ อุตส่าห์ตั้งใจมาเมื่อนี้ครับเพราะว่ามีสถานการณ์โควิดก็เลย ช่วงนี้เพิ่นก็เลยยังบ่ทันให้อ่าขึ้นเพราะจำกัดการขึ้นนะครับอ่าช่วงนี้เพิ่นจำกัดการขึ้นก็เลย มาบ่ทันอ่าช่วงเวลาที่เพิ่นจำกัดการขึ้นนะครับ ผมเคยมาเมื่อหลายปีก็ประมาณสิบปีที่แล้วครับ สวยดีครับข้างบนสวยบรรยากาศดีถ้ามาตอนเช้าจะดีเลยครับตอนเช้าๆครับ มาเบิ่งทะเลหมอกครับทางขึ้นครับเสียดายครับเสียดายครับมื้อนี้บ่ได้ขึ้นครับจำกัดการขึ้นเพราะว่าเพิ่นบอกว่าถ้ามาแล้วมันจะมีลงทะเบียน มาลงทะเบียนการขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรถรับส่งขึ้นไปทั้งผู้มันมีเส้นที่ว่ารถขึ้นได้ครับ ถ้าผู้ใดมัก มักแบบความศรัทธาก็ย่างขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับหกร้อยกว่าคันครับย่างขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับ วัดพระพุทธบาทภูสิงห์หรือพุทธสถานภูสิงห์อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับอ่าครับวัดพระพุทธบาทภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ได้ขึ้นที่เบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอันนี้ครับนี่ครับที่นี่ครับ นี่จะเป็นด้านบนนะครับ จะเป็นด้านบนข้างบนของตัววัดนะครับนะครับนี่ด้านบนตัววัดจะเป็นนี้สิครับว่าเมื่อนี้ผมไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปครับ เพราะว่าเขาจำกัดการขึ้นนะครับอันนี้เป็นก็จะเป็นศาลที่เคารพศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านนี้เขาจะว่าว่าบ้านโนนบุรีครับ บ้านโนนบุรี บ้านโนนบุรี เป็นที่ตั้งของวัดพระพุทธบาทภูสิงห์ครับ สวยงามครับพญานาค บันไดพญานาคเจ็ดเสียนนะครับนี่ครับพญานาคเจ็ดเสียน โอ้เสียดายเสียดายครับเสียดาย ข้างบนนี่สวยดีครับ ผมเคยมาแล้วตะกี้สวยดีครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่ญาติธรรมหรือว่า นักท่องเที่ยวจะมานั่งถ่า ถ่ารถทีนี้รถเป็นรถปิกอัพเป็นกันนะครับ เป็นรถปิกอัพดังนั้นเพื่อรับส่งขึ้นไปตั้ง ตั้งผู้นะครับขึ้นไปตั้งวัดภูสิงห์ ซึ่งค่าบริการกะ ค่าบริการสำหรับการขึ้น สำหรับการนั่งรถขึ้นไปทั้งผู้กะ วัดภูสิงห์กะคนละยี่สิบบาทครับ เด็กน้อยขึ้นฟรีเลยครับเด็กน้อยขึ้นฟรี เด็กน้อยขึ้นฟรีเลยครับ เราผู้ใหญ่เสียคนละยี่สิบบาทครับ นั่งรถเส้นทางเส้นทางรถจะขึ้นทางนั้นนะครับ เส้นทางรถจะขึ้นไปทางผู้ทางนั้น แต่ว่าถ้าทาง ถ้าทางบันไดนาคจะเป็นการย่างขึ้นด้วยครับ เป็นย่างขึ้น สวัสดีครับมื้อนี้ผมกา โชคดีนิดนึงนะครับเพราะว่ามื้อนี้ ญาติธรรมและนักท่องเที่ยวหน่อย เพิ่นก็เลยให้ขึ้นมาครับ ได้มีโอกาสขึ้นมาเลยครับมาบ่เสียเที่ยวแล้วครับบัดนี้ครับ นี่ครับคือด้านบน อ่าตรงนี้ด้านบนด้านบนวัดนะครับนี่ครับ บริเวณด้านบนวัด ตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มนางพักผ่อนนะครับนางพักผ่อนเทิงเทิงเทิงวัดนะครับ ซุ้มนางพักผ่อนเบิ่งวิว เบิ่งวิวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเขื่อนลำปาวนะครับ วิวตรงนี้คนที่มาถ่ายรูปกันดีครับ เรียกว่าวิวตรงหิน ตะวันรับขอบฟ้าภูสิงห์นะครับ ครับ ด้านหลังนี่ด้านหลังของ ผานี่ก็จะเป็น เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ โอ้ถือว่าโชคดีครับโชคดีครับเพิ่นให้ขึ้นมาครับ เพิ่นให้ขึ้นมา สักการะเที่ยวชมได้ ครับเดี๋ยวเราถืองานเข้าไปเบื้องข้างในนะครับว่าจะเป็นไงครับ เดี๋ยวติดตามผมมาเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านที่จะลงไปทั้งบันไดนาคนะครับเป็นทางลงนะครับ ทางลงบันไดนาค ส่วนเฮาขึ้นมาทางนี้ก็เป็นทางรถ ทางรถขึ้นมาทางนี้เลยครับ ถ้าผู้ใดที่ลงอยากยางลงก็ขึ้นลงตรง บันไดนาคทางนี้นะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านในที่เขาไปกราบ หลวงปู่ขาวนะครับหลวงปู่ใหญ่ พระพรหมภูมิปาโลนะครับ ไปกราบสักการะแล้วก็มีไหว้ พระพุทธบาทจำลองอยู่ข้างข้างในด้วยครับ เอาละครับพอเฮาเข้ามาถึงใน พื้นที่แล้วครับเฮาก็จะมาบูชา เทียนประจำวันเกิด มาลอย ในน้ำแบบนี้ครับลอยลอยน้ำ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่มันก็จะมา ลอยเทียนสีประจำวันเกิดนะครับ อยู่ น้ำตกจำลองนี่นะครับ อ่าเฮาก็อธิษฐาน เพื่อเฮา มีโชคมีลาภ อ่า อยู่ดีมีแห้งเป็นสุขนะครับ ผมจะอธิษฐานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ลอยเทียนสีประจำวันเกิดด้วยครับ อืม นะครับ นะครับ ต่อไปเขาก็ขึ้นไปกราบหลวงพ่อขาวนะครับหลวงพ่อขาวเนี่ยครับ ด้านบนครับ พระพรหมภูมิปาโลนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพุทธวัดภูสิงห์นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ตั้งชื่อตาม ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ครับผม นี่ผมก็ขึ้นมา ถึงบริเวณด้านบนของวัดภูสิงห์นะครับ โซนนี้จะเป็นโซน ชมวิวครับนี่เป็นชมวิว มองเห็นไปได้ไกลนะครับ ด้านนี้ก็มาสักการะ องค์หลวงพ่อขาว พระพรหม ภูมิปาโลครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของประจำวัดภูสิงห์นะครับ นี่ครับ บริเวณ โดยรอบของด้านบนนะครับ ครับ สวยงาม นะครับ นี่ครับ ด้านท่านนี้ก็ไปสักการะพระพุทธบาทจำลองด้วยครับ ตรง มณฑปสีทองทองนะครับด้านนั้นนะครับ มณฑปสีทองทองไปสักการะ พระพุทธบาทจำลองนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางลง ทางด้านบันไดนะครับบันไดนาคครับทางลงบันไดนาค ครับ พื้นที่ด้านล่างก็เป็นอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ตัวอำเภอสหัสขันธ์ ไปทางนี้นะครับไปทางนี้พวกเขาลูกนี้ก็เป็น วัดภูปอนะครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับทางนี้ครับ ส่วน แลนไปตามถนนเส้นนี้นะครับ จะไปอีกวัดหนึ่งครับ วัดทางนี้นะครับ วัดภูข้าวนะครับไกลๆนะครับ ที่มีเจดีย์อยู่ไกลๆนะครับ วัดภูข้าวครับ ทางนั้นนะครับ วิ่งไปตามถนนเส้นนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับจะไปวัดภูข้าว แต่ตอนนั้นเป็นวัดภูปอนะครับภูเขาลูกนั้นวัดภูปอ ครับ ครับ วัดภูข้าวก็จะอยู่ด้านนี้นะครับวัดภูข้าวครับ สวยงามอลังการนะครับสวยงามอลังการมากครับ วัดพระพุทธบาทภูสิงห์นี่ครับวัดภูสิงห์ ผมมาจากทางอำเภอกระนวนนะครับ ห่างจากอำเภอกระนวนแค่ ห้าสิบสี่กิโลเมตรครับ ห้าสิบสี่กิโลเมตร ผมก็ใส่มอไซค์มาประมาณ ขับมาบ่ได้เร็วไปไหนครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งกับอีกสิบนาทีนะครับ กลับมาฮอดนี่ครับ วัด พระพุทธบาทภูสิงห์นะครับ อ่าจังใดผมกามือนี้ผมกาจะขอจบคลิปนะ อ่าด้านบนของ ลานสักการะ หลวงพ่อขาว พระพรหมอ่าพระพรหมภูมิปาโลนะครับ เพราะว่ามือนี้กะ เป็นเวลาบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับกะสีได้เวลากลับแล้ว กะฝาก เพื่อนๆจะติดตามชมคลิปของผมเวลาผมไปเที่ยวใส่ส่วนมากผมจะเน้นไปทั้งไปวัดนะครับ ฝากติดตาม กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์ให้ผมใน ช่อง YouTube Let's Go Channel นะครับ วันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ